สวัสดีครับอ่านี่คือ Easy Network เราทำ Network เป็นเรื่องง่ายนะครับ วันนี้จะมาแนะนำระบบ PON นะครับ ที่ทำงานร่วมกับตัวระบบ Cabel TV นะครับ อันนี้การทำงานเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวมาแนะนำการทำงานก่อนดีกว่า ก็หลักๆก็จะมีระบบ PON ที่กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็ให้บริการ Wi-Fi อยู่แล้ว แล้วก็มาทำงานร่วมกับตัวนี้ครับ ตัวส่งสัญญาณโทรทัศน์ครับ ตัวนี้ก็จะต่อสายสัญญาณมาจากจานดาวเทียม หรือว่าต่อมาจากอาเสาสัญญาณนะครับภายนอกนะครับ มาที่ตัว อาร์ เอฟ in นะครับ แล้วก็กระจายออกมาผ่านสายไฟเบอร์นะครับ ผ่านสายไฟเบอร์ตัวนี้สายไฟเบอร์ออปติกตัวนี้ก็จะมาเข้าที่ตัว โอ แอล ที นะครับ แล้วก็จะมาออกที่ตัว splitter เพื่อกระจายไปตามห้องพักต่างๆนะครับ หรือบริเวณที่เราต้องการใช้งานนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วปลายทางเราก็จะมีตัว โอ เอ็น ยู ตัวนี้ครับ ที่มีตัวอ่าพอร์ตโทรทัศน์เนี่ยครับ ที่สามารถต่อแล้วก็ดูทีวีได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องเซตอะไรเพิ่มเติมเลยครับ แล้วก็ตัว โอ เอ็น ยู ตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะกระจาย Wi-Fi แล้วก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยผ่านพอร์ตแลนได้ด้วยครับ มีพอร์ตให้ใช้มากมายอ่า solution นี้เหมาะกับใครก็เหมาะสำหรับอ่าห้องพัก ไม่ว่าจะเป็นหอพักเป็นโรงแรมหรือว่าอ่าเป็นสถานศึกษาหรือว่า สถานบันเทิงต่างๆเนี่ยก็เหมาะสำหรับการนำไปใช้งานมากเลยครับ ประโยชน์ที่เราจะได้รับนะครับ ก็สะดวกสบายครับ เราไม่ต้องเดินสายสัญญาณโทรทัศน์เนี่ยไปทุกห้องครับ เราก็แค่ใช้งานหรือว่าเดินสายไฟเบอร์เนี่ย ไปแค่เส้นเดียวเนี่ยครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ ผมก็ประหยัดต้นทุนในการเดินสายครับ ไม่ต้องเดินสายทองแดงสายสัญญาณโทรทัศน์ไปทุกห้องครับ แล้วก็การเซ็ตก็ง่ายครับ ไม่ต้องเซ็ตอะไรมากครับ Plug and Play ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับ เราก็สามารถดูทีวีทั้งภาพทั้งเสียงคมชัดครับ ก็จะมาแนะนำ solution คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามเรามาได้เลยนะครับ ทีวีครับผมขอบคุณครับผม สวัสดีครับ